วันนี้พี่เกดมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วยนั่นก็คือ น้องอายะนั่นเอง น้องอายะคะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆหน่อยได้ไหมคะ น้องอายะบอกว่าสวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคน น้องอายะวันนี้พี่เกดมีเรื่องราวเกี่ยวกับตุ๊กตาผีจะมาเล่าให้ฟัง น้องอายะไปฟังพร้อมกันเลยไหม น้องอายะเนี่ยเขาบอกว่าพร้อมแล้วที่จะไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับตุ๊กตาผี ทุกคนพร้อมกันหรือยัง ระวังให้ดีเพราะว่าตุ๊กตาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ของเล่น นี่คือตุ๊กตาลูกเทพที่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง หลังจากที่ครอบครัวเนี้ยเขาได้เสียลูกสาวของเขาไปอย่างไม่มีวันกลับ สามีผู้สิ้นหวังเนี่ยเขาได้ซื้อตุ๊กตาเนี้ยมาจากตลาดขายของเก่า มาให้ภรรยาเพื่อปลอบใจและเยียวยาความเจ็บปวดที่เขาได้สูญเสียลูกสาวไป น้องตุ๊กตาเนี่ยมีความน่ารักอยู่นะ แต่ก็แอบหลอนอยู่ ช่วงแรกๆเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนจะดีขึ้น เพราะว่าครอบครัวเนี่ยกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานภรรยาเนี่ยเขาก็ได้ตั้งครรภ์ลูกคนใหม่ เมื่อมีเด็กเข้ามาแทนที่ตุ๊กตาก็กลายเป็นสิ่งของที่ถูกลืม ไม่นานเนี่ยความเฮี้ยนมันก็เริ่มปรากฏนะ เพราะว่าเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า น้องอายะเนี่ยเขามีความลับซ่อนอยู่นะ เขาไม่ใช่แค่ตุ๊กตาธรรมดา ใครอยากรู้ว่าความลับเนี้ยมันคืออะไรก็มาหาคำตอบด้วยกันที่ในโรงภาพยนตร์บอกเลยว่านี่มันแอนนาเบลเวอร์ชันญี่ปุ่นชัดๆ Dollhouse หลอนซ่อนหุ่นหนังสยองขวัญจากญี่ปุ่นที่จะทำให้คุณขวัญผวา J-horror อีกครั้ง และได้รับการยกย่องมากมายจากทั่วโลก และเขายังได้รับรางวัล Fantasporto International Film Festival เทศกาลสำหรับภาพยนตร์สยองขวัญแฟนตาซี ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเทศกาลหนึ่งในยุโรป เข้าฉายทั้งเสียงไทยและญี่ปุ่น สิบเอ็ด กันยายนนี้ เป็นคุณหล่ะจะกล้ามองตุ๊กตาตัวเดิมอีกไหม แล้วถ้าอยากฟังเรื่องราวหลอนๆแบบนี้อีกกดติดตามช่องเราไว้เลยฮะอะไรนะ อ๋อเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบแล้วให้ส่งต่อให้เพื่อนๆ แล้วก็ให้คอมเมนต์ด้วย อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยล่ะไม่งั้นคืนนี้น้องอายะจะไปหา หาใครอะ หาคนที่ไม่คอมเมนต์เหรอ โอเคโอเค เดี๋ยวพี่บอกให้แต่เขาก็คอมเมนต์อยู่แล้วแหละ ไม่ต้องไปหาเขาหรอกเนอะ